และนี่คือโดเรมอน อากาศเย็นแบบนี้ เรามาขี่จักรยานเล่นกันดีกว่า เอ้า แต่ว่าข้างหน้ามันเป็นทางขาด แล้วอย่างนี้โดเรมอนจะขี่จักรยานเล่นได้ยังไง อ๋อ นี่ไง ข้างบนมีสะพาน เราปล่อยสะพานลงมา แค่นี้โดเรมอนก็ขี่จักรยานเล่นได้แล้ว พี่จะช่วยให้โดเรมอนขี่จักรยานเล่นได้ไหม ต้องทำอย่างไร ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กับโดเรมอนด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมครับ ถ้ากดแล้วมาปล่อยสะพานเพื่อให้โดเรมอนขี่จักรยานเล่นให้ได้กันเลย ประมาณนี้ปะแค่นี้โดเรมอนก็ขี่จักรยานเล่นได้แล้ว ไปเลย ชืบ เอ้า สะพานพังก็ตีลังกาข้ามไปเลยแล้วกันโดเรมอนบอก เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ตีลังกาไปได้ก็ไม่บอกแล้วมาให้ต่อสะพานให้ มันเป็นไปได้ไงครับทุกคนเกินไป เอกก็เก่งเกินไปโดเรมอน